อยู่แล้ว
รถรุ่นเก่าแบบนั้นแหละ โอ้ย พระอาทิตย์ก็สวยงาม เป็นเมืองที่สวยงาม
ทรุมเซอนี่เขาติดไอ้นั้นนะ เขาติด 1 ใน 10 นะ
โอ้
ของความสวยงาม
มันงามอีหลี
อีหลีตัว
อีหลี
คือประเทศนอร์เวย์เป็นเมืองที่สวยที่สุด
โอ้ยนี่เขาจะตกอยู่แล้ว
ลูฟุตเติ้ลแล้วก็มีทรุม
อันนี้โชเฟอร์ของเรา
สตาวางาไม่ติดอันดับอะไรเลย
ไม่มีเพกเกสตูนเหรอทำไมจะไม่ติดอันดับ
เพกเกสตูนติดอยู่
ไม่เขาเพิ่งสำรวจ
เพกเกสตูนนี่มันติดอันดับมานานแล้ว
อย่างก็ต้นน่ะติดแต่ว่าเขาจะสำรวจไปทุกๆปีไง
ออกที่ทางออกที่สองของวงเวียน
แต่ละปีละปีนักท่องเที่ยวไปที่ไหนเป็นยอดนิยมมากที่สุด
ออกทางออกที่สองก็ตรงไป
เมื่อกี้เราลืมแวะเลยมากคุณเซื้อน้ำคนละขวดเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปเจอก่อน
เอาเป็นหยังนะว่าจะมีหลายเล่หมายละ
ไปแวะที่มัน
เอา
อ๋อมันก็บีบถนนหน้าดูเหมือนกันนะไอ้
วิ่งตรงต่อไป
นั่นน่ะ
วิ่งตรงต่อไปอ่ะ
ตรงยังเนี่ยเขาให้เลี้ยว
นู่นไงเนี่ย862ตรงไป
ตรงอะไรเลี้ยว
เอาเลี้ยวขวา
เอาขวา
นี่
ตอนข้างหน้าไง862
GPS ก็บอกให้ตรงต่อไป
เออตรงต่อไปแต่น้ำมือ
มันก็บอกถูกละ
หรือว่าเขาคิดว่าเราเลี้ยวแล้ว
อืม
เออ
เขาก็เลยให้ตรงต่อ
เอาเอา สวยงามสวยงาม งามมาล่ำมาเหลือโอ้ยจักสีบรรยายแบบไหนไม่ถูกเลยพี่น้องเอ๋ย
เราจะเห็นไอ้กวางอยู่กลางทางข้างทางไหมเนี่ย
ใช่เรายังเห็นกวางเว็บๆเลยนะตอนนี้
เมื่อกี้ป่ะ หรือตอนนั้น
ตอนที่มากัน
โอ้
ฝูงกวางเป็นเรา
แสดงว่าเราก็นักสู้ไม่ย่อนเลยเนาะเรามารอบสองแล้วเนาะ
รอบนี้ไม่ผิดหวังละเราได้ไปหลายที่เอ้ย
ผิดหวัง
โอ้ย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 
ขอโทษเด้อรีบ <laughs> ทำเวลา
ลูกพี่ซิ่งลูกพี่ซิ่งพากระโดด
เราทำเวลาเราทำเวลา
หกปะ
เที่ยวนอร์เวย์ให้มันหมดก่อน
ฟ้างามมาก
มันถึงจะคุยได้ว่าโอ้ไปมาแล้วตรงนี้โอ้ไปมาแล้วโนแค่ไปยังโอ้ไปมาแล้ว
พาเพื่อนๆมาเที่ยวนอร์เวย์
ไปนูแคปดีกว่าเนาะ ไปโรงแรมที่เป็นน้ำแข็งอ่ะ
ใช่เราไปลงอัตตาพอจากอัตตาเราก็เช่ารถไป
อืม
ได้ด้วย
ปีนเขาขับรถปีนเขา ลูกพี่เราเจ๋งอยู่แล้ว เขาทั้ง สู้ๆลูกพี่สู้ๆ
ได้ค่ะ
สไตล์
ขอให้น้ำมันเต็มถัง
ไปไหนก็ได้ค่ะ
ไปไหนก็ได้น้ำมันเต็มถัง คนหลังอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
อาจุงมาอาจุงมา
คนสวยอยู่ไหนล่ะคะ อ๋อโอมาอยู่ไหน
เอา โอ้ยวิวสวยสำเขา เมื่อกี้เป็นภูเขาสองแหวกแล้วเนาะ
อืม
โอ้ย เอ้ยนั่นนั่นนั่นสวยแล้ว ได้แล้วได้แล้วโอ้ย งามงามคัก งามคักงามหลาย โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องนี่เห็นไหมบนภูเขาขาวอกโลกเอกเลกนะ โอ้ย ตั้งปีกขาวจุนพูนจินพีนเนี่ย
โอเค
ไปไปไป โอ้ยพี่น้องพี่น้อง
เรา
เป็นขาวอกโลกเอกเลก จุดกูจีดจีดตดปวดติดเป็นเป็นใต้ภูเขาเลย โอ้ยสุดจะบรรยาย ว่างาม ปีนไป ขับรถปีนเขา โอ้ยเห็นไหม งามหลายค่ะ งามกระดอ
ตายถ้าอายุมากกว่านี้นะ
แถวนี้แสงเหนือไม่ออกเหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่บ่ออก
ก็อาจจะออกอุ้ยภูเขาข้างขวามือยูเนี่ย
สวย
เออ
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
ถ้าเราเห็นแบบเมื่อวานแล้วเราใช้กล้องอันนั้นดูนะ สวยงามเลยอ่ะ มันอาจจะเป็นแสงเหนือก็ได้
โอ้ยมันงามหลาย
อุ้ยดูวิว
ทั้งงามทั้งหวาดเสียวนะเนี่ย
ดูเราเห็นบนเครื่องบินหรือเปล่าที่เราเห็นไหมกัน
ไม่เลยอ่ะเราเห็นทั้งเครื่องบินอ่ะถ้าพี่น้องเบิ่งก้อนขี้หิน ถนนก็แคบแคบ จอดเบิ่งวิว Take a photo จุดชมวิวห้างบ่คือว่าจุดชมวิวของเขาเนี่ย เออนั่งที่จอด
บอกเขาให้เขาไป ไป
ที่เราไปก่อนเหรอ
เขาให้แซง
เออ เอาให้แซ่
Thank you.
Thank you เขาให้เราไปก่อน
เขามีมาไปข้างหลังเขาก็ให้เราไปก่อน
มันง่ายหน่อยโอ้ยเขาจุดชมวิวเขาถ่ายรูป งามอีหลี งามโพดงามโพ
โอ้ยงามแท้งามแท้งามโพด
เกิดมาให้มันคุ้มนะพี่น้องเอ้ยบรรยายลี่ศรีสะเกษ เขตกันทะลัก <laughs> ชาตินี้เกิดมาคุ้มแล้ว
อุ้ยคนเล่นสกีสเก็ตอยู่ข้างล่างอ่ะ
โอ้
โอ้
ไอ้น้ำแข็งมัน เบิ่งเสียเบิ่งคนเล่น น้ำแข็งน้ำเป็นน้ำแข็ง ปูดเขาเล่นอยู่บนไหม
อือหือ
น้ำเป็นน้ำแข็งพี่น้องเบิ่งมัน
อือหือ
รถมันไวโพด
น้ำคงไม่ลึกหรอกนะก็ถึงลงเล่นได้นะถ้าลึกนี่คงไม่ secure นะ unsecure นะ
ค่อยหา
เห็นป่ะข้างขวาเนี่ยรูเลยอ่ะ
เห็นเห็น
แล้ว
โอ้ยมันคืองามโพดงามโพอีหยังกระเดียกกระดา มันสิตายบ้านละ แค่ บ้านปรีฝั่งทางนี้บ้านน้องฝั่งทางพูนอ่ะ โอ้สะพานตำกัน โอ้ย เอ้ย สลูโอ้ โอ้ยเจิน
ดูฝั่งโน้นที่ฝั่ง
ไฟแดงเนี่ยหมายความ
โอ้ยแม่
ซ้ายสิ
ว่า
ดูฝั่งซ้ายสิโอ้สุดยอด
ไฟแดงหามขาม
ไฟแดง
โอ้ยทั้งคนนะ
อะไรทายเลย
โอ้ เขียวแล้ว
อ้าวเขียวแล้ว ทันบ่ละทันบ่ละตากล้อง
ตาน
ถ่ายเผื่อด้วยนะ
โอ้
โอ้ยแดงอีกแล้ว
เอาแดงอีกแล้วเราช้าไป
แดงอยู่แล้ว
เว้นตะ
เราก็ถ่ายรูปไป
โอ้ย โอ้ยงามงามงามพี่น้อง โอ้ย โอ้ยงามหลายงามหลายงามหลาย งามหลายไฟเขียวก็บ่ได้ไปดอกค่ะ
หลบดูหลบเนาะ ไฟเขียวก็ไม่ไป
ไม่เขียวก็ไม่ไป
ฉันจะถ่ายรูป
โอ้ยมันก็งามโพดงามโพอีหลีเนาะ โอ้ยมันงามอีหลีแม่เบิ่ง
แล้วมันออกเป็นสีเขียวมั้งไหมอ่ะ
โอ้โห
เขียวอีเลย
โอ้ย มันก็โอ้ยมันก็งามโพด งามกระดอกกระเดียนะ
ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่เหมือนกันเลยนะ
โอ้ย
มันไม่ให้เราไปแล้วเหรอเนี่ย
ตรงสะพานน่ะงามแห้งไหม โอ้ยเป็นตาอยากไป ยืนเนาะเป็นตาอยากไปยืนถ่ายนะ โอ้ย มันได้แห้งพี่น้อง เอาไปเลย
เขียว
ความงามมักซ่อนอยู่ตามภูเขาโอ้ยมันแมนว่าละพี่น้อง มันแมนคือเก่าแหละ
โอ
ทางปี้ก็งามงามไปคนละแบบไหม โอ้ยทางปีกับตะเวนกำลังจะตกดิน
ตะเวน
ไปบ่ได้ โอ้เอาซ้ำนี่ล่ะ
ตะเวน
ฝุ่นข้างบนมาก
มันเป็นสีคือขนมสันเห็นไหม โอ้ย
โอ้สวย
โอ้ยเอา
เอาโอ้โหดูนั่นสิข้างหลังอ่ะสีพระอาทิตย์สะท้อนกับไอ้นั่นน่ะ
ลงว่ะ
สะท้อนกับ
อ๋อนี่
ภูเขาขาวอ่ะโอ้
มันมีคนรอคอย
โอ้โห
อ๋อ ชั่วชั่วชั่ว เขาก็มองมึงหลากเลื่อนคือเฮาเลยนะ สูงสูง โอ้ยเขาก็มาตายแสงมองหัน โอ้ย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  โอ้ยใจมันงาม ยกโบแถมกล้วยให้โซเฟอร์เฮา สุดยอด
ได้เวลาไอ้ลูกมันงามๆบ่ล่ะ
คอยไปอันนั้นอ่ะ
มันน่าจะเหมือนไอ้นั้นนะเนี่ย
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้าย
มันน่าจะเหมือนไอ้ลูฟุตเติ้ลไอ้เกาะไอ้อะไรที่เราไปกันนะ
แล้วที่เราไปที่มันเกาะสุดท้ายข้ามไม่ได้แล้วอะเนาะ
เออเนาะมันเป็นเกาะอะเนาะ
เนาะ เกาะสุดท้ายแล้ว มีแต่บ้านตรงนั้นก็จบละ
บ้านทะเลอะไร
เนาะ
เอ็งมาให้จอดนี่บ่
เนาะ มันคือบอกว่าเลี้ยวซ้าย
โอ้เดี๋ยวซ้ายก็ตรงไปแต่
เดี๋ยวเราก็กลับมาแล้วกันเพราะเรากลับทางเดิม
มันสวยจริงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยงามงามงาม งามกระเดือกกระดอกกระดอก โอ้สวยงามมากค่ะ
ไปขออยู่ด้วย เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นป้าไหม สาย
ป้าสวยมากป้า
เห็นป้าไหม
เห็น เอามาป้า
ถึง8 โมงเช้า17 คน
8 โมงถึง